ลุยแล้วนะ ฉันถูกเกลียดก็นี่ไม่ใช่พวกของเรานะลุยแล้วนะ
ประจำที่
กำลังจะอยู่
กำลังยิงต่อสู้ กำลัง
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
เจอพวกของเราแล้ว
รู้นั่นแล้ว
กับ
ประจำบอร์ดที่นั่น อัลสตาร์ ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้ ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้ว ศัตรูนั่นแล้ว
กำลังยิงต่อสู้
ได้เกือบเร็วพอๆกับฉัน ลุยแล้วนะ น็อกแล้วหนึ่งราย
กำลังส่ง
กำลังยิงเราฟื้นกลับมาไม่ได้แน่ เราไปดูตรงนี้กันไหม
มีของตรงนี้เลเวล3
น็อกอีกรายแล้ว เฮ้ยก็นี่ไม่ใช่พวกของเรานะ วางฐาน
กำลังเจอศัตรูที่นี่
ศัตรูนั่นนะอีก1 นาทีนะอามิโกวง safe zone อยู่ตรงนั้นช่างใกล้นะใกล้มากๆลุยแล้วนะ น็อกศัตรูนั่นแล้ว
กำลัง
ต้องไปให้เร็วกว่านี้
ขอต้อนรับสู่เงามืด
ฉันถูกโจมตีโดนกำลังโดนยิงกำลัง reload
มีแม็กเพิ่มความ
เลเวล 4ความสามารถของฉันจะชาร์จกำลังคว้าฐาน มีคนอื่นมา
เป้าหมายอยู่ที่
เฮ้ย amigo นี่ไม่ใช่พวกของเรานะลุยแล้วนะ น็อกศัตรูนั่นแล้ว เฮ้ย amigos นี่ไม่ใช่พวกของเรานะอีก10 วินาทีวง safe zone จะหดลงกำลังโดนยิง
กำลังยิงต่อสู้น็อกศัตรูแล้ว
กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
คำเตือ
สังหารศัตรูแล้ว
นวง safe zone กำลังขยาย
ฝีมือ
พวกชุดหนังอยู่ตรงนี้
รู้นั่น
มีพวกถุงหนังอยู่ตรงนี้ ซื้อได้แล้วมาที่นี่แล้วช่วยฉันที
โรดิ สังหารศัตรูแล้ว
กิวอัลติเมทพร้อมแล้ว
รอบที่สี่เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
สังหารศัตรูแล้ว
safe zone
กำลังชาร์จเกราะ
ประจำบอร์ด
10 วินาทีวง safe zone มาเคาะประตูบ้านแล้ว
กำลังยิงต่อกำลังโดนยิง รู้นั่นแล้ว ด้วยหมวกเลเวล
คำเตือน
4ความสามารถของฉันจะชาร์จได้
วง safe zone กำลังขยาย
กำลังรักษา
ฉันลอยแล้วนะ
ระวังกำลังปล่อยอาวุธหนัก กำลังกินลูกตะกัวฉันถูกน็อกต้องการความช่วยเหลือ
น็อกศัตรูกำลังโดนยิงกำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็ว
ระวังอัพส
ถูกพบแล้วกำลังใช้ skill Double Time
กำลัง reload ultimate พร้อมแล้ว
จับพวกเขาได้นะ
วาง อัลสตาร์
กำลังคว้างระเบิดเธอไหม อีก1 นาทีวง safe zone อยู่ใกล้ๆ
กำลังโดนยิง ศัตรูถูกช่วยด้วย พบเป้าหมายแล้วที่นี่
กำลังปล่อย
พบเป้าหมายแล้วที่นี่
วง safe zone อยู่ไม่ไกลอีกครึ่งนาที
ทำสถิติสังหารสูงสุด
ช่วยด้วย
ไม่อยากเชื่อว่าฉันยังอยู่
กำลัง reload
มี care package กำลังส่งมา
Care package กำลังมา
ศัตรูนั่นนะ ultimate พร้อมแล้ว
กำลังมัดตัว
อีกรายแล้ว มีคนอื่นมาและพวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ให้ฉันด้วย พวกเขาฟื้นกลับมาไม่ได้แน่
เจอศัตรู
มีเครื่องสร้างไอเทมกำลังมา
เอาไปลูกที่สอง
กำลัง reload
กำลังยิงระเบิดควัน
กำลังโดนยิง บอกลาอาดิโอสให้แก่ทั้งทีมกันโอ้ฉันเก่งเรื่องนี้นะเนี่ย
ชนะ
คุณคิดว่ามีอะไรตรงนี้
ย้ายตำแหน่งมานี่กันเถอะ อาวุธหนักเข้าประจำที่ มีอันตรายอยู่ใกล้ๆ
กำลัง reload กับ
กำลังมัดตัวพวกเขา กำลังยิงต่อสู้
ได้เวลาไปแล้ว
กำลังโดนยิง
ultimate พร้อมแล้วโอ้ไม่ มีทีมอยู่
ตัวพวกเขาจับพวกเขาได้นะกำลังชาร์จเกราะ กำลังโดนยิงช่วยด้วย
กำลัง reload กำลังยิง
ร่างของฉันอาจพังทลายแต่จิตใจจะไม่มีวัน
กำลังโดนยิง ศัตรูนั่นนะ
ฉันต้องการหมอที่นี่
ดีจริงๆ
กำลังโดนยิง
พวกเขาฟื้นกลับมาไม่ได้แน่
กำลัง reload
ได้เวลาไปแล้ว โอ้ไม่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 มีอีกทีมอยู่ฉันต้องการความช่วยเหลือ
มีอีกทีมกำลังโจมตีเรา